คนหนุ่มสาวมาเถิด กลับบ้านเกิดที่เคยเนาแดนบ้านเก่าเจ้าเกิดกาย เจ้าอย่าหลง หลงผีฟ้าลงมาเยือนหลงผีเฮือนหวังเกื้อกูลหลงผีได้กลายสาบสูญความสมบูรณ์บ่ได้มาจากมัน เราพวกมันสูบเลือดเราไปเกิดเร็วไวรีบทวงเอาคืน มาเถิดนา สาวหนุ่ม จัดตั้งกลุ่มอย่าดูแคลนคนหมื่นแสนร่วมหยัดยืน ขึ้นเอาชัย ถึงสายเลือดล้นนองดินถึงชีวิตเราสิ้นเหลือไปถึงน้ำตาเฮารินไหลเอาบ่พ่ายพวกใจอธรรม คนสุดอีกรอยรุกราวีเพื่อสู่โบกที่นำชัยคืนมา
วันสองวันมานี้เนี่ยที่เราสังเกตเห็นข่าวเนี่ยนะมันแปลกมากไม่รู้ว่าเรามาถึงวันนี้ได้อย่างไร พม่าอายเลยนะครับ วันนี้จับวรชัยเหมะ แล้วก็เพิ่งปล่อย นะแล้วก็จับวัฒนาเมืองสุขนะลูกเขย ของคุณสุเมธเจรวนนท์พี่ชายคุณธนินเจรวนนท์เนี่ย
อืมค่ะ
นะ มันสิ้นคิด แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะมันบอกว่าจะร่างหลักสูตรนะ หลักสูตรอะไร คือพูดตรงๆไอ้พวกนี้มันแต่ว่าหมาป่าก็ไม่ใช่มันหมาบ้า
อืม
ทั้งประยุทธ์ประวิตรนะครับสองคนเนี่ยกำลังจะเชิญผู้ชายขึ้นเป็นรัชกาลที่10นะครับ ข่าวเขาบอกมาอย่างนั้น
ค่ะ
มันเหมือนหมาป่าเราเป็นลูกแกะ เพราะฉะนั้นเราเป็นอาหารของมันน่ะมันเอาเปรียบเรามันรังแกเรา แล้วทุกวันนี้มันยังมาทวงบุญทวงคุณนะ แล้วมันหน้าตาเฉย ต่างประเทศทูตอเมริกาก็มาหาครับมาบอกว่าเมื่อไหร่พวกมึงจะเลือกตั้ง มันเป็นเรื่องที่ว่าเราต้องโทษเราเองนะ แต่โทษเราเป็นเวรกรรมไม่ได้หรอก คนมันรังแกเราเราจะไปโทษคนที่มันรังแกเสมอไปไม่ได้นะครับ มันรังแกเราเพราะเรายอมให้มันรังแก เรายอมให้มันหลอก ยอมให้มันรังแก ยอมให้มันปล้นอำนาจ ยอมให้มันร่างรัฐธรรมนูญ แล้วเราก็ยอมครับที่จะไปโหวต
อืม
ยอมที่จะไปทำประชามติยอมที่จะไปเลือกตั้ง ไอ้ลักษณะแบบนี้ขอโทษไม่ใช่ว่านะครับมันเป็นผู้แพ้ไอ้ขี้แพ้ บอลลูเซอร์ <laughs> มันคิดแต่ว่าจะเป็นไพร่ดีหรือเป็นทาสดีเถียงกันอย่างเงี้ย
คุณลุงพูดนะ <laughs> ไม่ชัดเลยค่ะอ่าค่ะ
ใช่ไหม เถียงว่าจะเป็นไพร่ดีเป็นทาสดีภาษาไทยหยาบๆเรียกว่าการขี้ดีกว่าการตด
อ่า
มันล่างไม่ได้เห็นครับ เลือกก็เหมือนไม่ได้เลือก ผมถามคุณนะ ต่อให้มันล่าเอา40มาใช้ด้วยซ้ำไป
ใช่
ต่อให้ดีที่สุดที่พวกคุณเรียกร้องอ่ะ มันยึดอำนาจได้ไหม40ศาลรัฐธรรมนูญมันยุบพรรคคุณได้ไหม คุณเถียงกันเป็นแทบตายมันไม่ผ่าน มันไม่เซ็นอ่ะทำไม สมัยยิ่งลักษณ์ใช่ไหม สมัยยิ่งลักษณ์นะ ไปด่ากันบอกว่าทำไม อะไรสมศักดิ์เอียดสุรุนไม่บรรจุวาระ3ใช่ไหม แต่งตั้งสวอะไรนะพอตอนหลังมาแก้นิดเดียวนะครับสวมาจากการเลือกตั้งกษัตริย์ภูมิพลมันไม่เซ็นนะ แล้วผิดด้วยนะทำงี้ก็ผิด ยิ่งลักษณ์ออกโครงการจำนำข้าวไม่ได้เงินสักบาทยิ่งลักษณ์ไม่ได้เงินเข้ากระเป๋าเลยไม่มีญาติโกโหติกาค้างข้าวไม่มีเลยนะครับ กำลังจะโดนอย่างหนักเนี่ย ทำถูกผิดครับทำถูกกลายเป็นผิดติดคุก พวกมันทำผิดเป็นถูก พวกมันยึดอำนาจกลายเป็นรัฐาธิปัตย์ใช้ม.44 ผิดซ้ำผิดซากนะครับ ไม่ใช่ยึดอำนาจอย่างเดียวนะ <laughs> ยึดอำนาจก็ผิดแล้วใช้ม.44 อีกเอ้า ไม่รู้ประเทศนี้จะผิดไปถึงไหน ถามว่าเป็นความผิดของพวกมันไหมไม่ใช่ครับเป็นความผิดของพวกเรา เราไปยอมมันเองอะจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่คนไทยโชคดีที่มีในหลวงหรอกในหลวงก็โชคดีที่มีคนไทยครับ ถ้าเป็นคนชาติอื่นนะขอโทษ เขาเอาไปฝังไม่รู้ลึกเท่าไหร่แล้วนะ เขาไม่เอาไว้หรอกใช่ไหม ผมเชื่อว่ากษัตริย์ที่ถูกโค่นล้ม ผ่านๆมานะ ไม่รู้จะมีใครเลวร้ายเท่ากษัตริย์องค์นี้หรือเปล่า คุณจะเลือกหรือไม่เลือกหรือจะผ่านไม่ผ่าน มันไม่ใช่เรื่องของเราอะ เสวนาจะพาลานังนะครับกับคนพาลไม่ต้องไปพูด กับคนอย่างประยุทธ์คนอย่างประวิตรคนอย่างกษัตริย์ภูมิพลหรือคนอย่างฟ้าชายคนอย่างไอ้ สิรินธรนี่คุณคุยกับมันรู้เรื่องอะ คุยกับเขารู้เรื่องเหรอครับเขามองคุณเป็นอะไร คุณไปหาเขานะคุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณต้องไปคลานเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ยคลานกับกษัตริย์นะครับคลานกับลูกกษัตริย์คลานกับหลานกษัตริย์ เขาเห็นคุณไม่ใช่คนแล้วอะ มันยิ่งกว่าหมาป่าอีกนะ มันเห็นคุณเป็นอะไร ในเมื่อเขาเห็นคุณไม่ใช่คนคุณจะเห็นเขาเป็นอะไร คุณเห็นก็เป็นเทพเจ้าผมก็แปลก ในเมื่อมันเห็นเราไม่ใช่คนเราก็เห็นมันไม่ใช่คนเหมือนกันครับ ในเมื่อมึงจะเอาชะตาประชาชนทั้งประเทศไปไว้ใต้ตีนมึงกูก็ไม่ยอม อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้อะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องจำเป็นครับ ผมต้องเรียนว่าไม่ใช่เราเลือกนะเขาเลือกแล้ว ขนาดมีอำนาจขนาดนี้มันยังไม่ยอมนะ จะรังแกประชาชนไปถึงไหนครับ แต่ผมไม่ได้ถามเพราะว่าจะรังแกประชาชนไปถึงไหนผมไม่อยากจะถาม แต่ผมอยากจะถามประชาชนว่าจะให้มันรังแกไปถึงไหน
อืม
จะปล่อยให้มันรังแกไปถึงไหน มึงจะรอรัชกาลที่10เหรอ จะรอวชิราลงกรณ์แล้วมันดีขนาดไหนพ่อตาแม่ยายมาติดคุก ประชาชนผมนึกแบบว่ามันจะทำไงกับประชาชนนะ มันยังชั่วไม่พอหรือครับ มันยังรังแกเราไม่พอหรือครับผมถาม ผมไม่ได้ตำหนิเขานะผมตำหนิประชาชนนะ มันเกิดเป็นคนกันได้ยังไงว่ายอมให้มันรังแกขนาดนี้ ทำไมมันกลัวกันหมดจะเป็นคนยิวไง คนยิวถูกฆ่า6 ล้านคนโดยทหารเยอรมันไม่กี่คนนะ ไม่ใช่ทหารเยอรมัน10 ล้านฆ่าคนยิว6 ล้านไม่ใช่นะครับ ทหารเยอรมันบางทีมันมี10,000มันฆ่าคนยิวเป็น6 ล้านเลย เวลาฆ่าไม่ได้ฆ่าเองมันให้คนยิวฆ่าคนยิวเพราะความกลัวครับ คนกล้าตายหนเดียวครับแต่คนกลัวมันตายทุกวัน คนเราเกิดมาตายเหมือนกันหมดนะครับ จะอยู่กับความกลัวตลอดชีวิตเลย แล้วมันไม่รู้จักตายไงผมถาม เราตายเป็นฝ่ายเดียวมันตายไม่เป็นเหรอ หรือมันมีสเต็มเซลล์ <laughs> ใช่ไหม ไปกลัวอะไรกับมันนะผมถามนะ เกิดเป็นคนครับขอให้สู้ไม่ชนะขอให้สู้ครับ ถ้าไม่คิดจะสู้ไม่มีทางชนะ เราต้องทำสงครามเพื่อสันติภาพไม่ใช่เราอยากทำสงครามนะ แต่ยิ่งยอมไปเราก็จะยิ่งไปอย่างเงี้ย มันรังแกเราไม่เลิกครับ ถึงสู้ไม่ได้ก็ควรจะสู้ สู้ไม่ได้ก็บอกลูกหลานครับ ถ้าเราตายไปก็บอกลูกหลาน นะ บอกให้สู้ต่อ อย่างน้อยมันคงจะง่ายขึ้นแหละครับ เพราะมันกินเราทุกวันนะ คุมทุกพื้นที่แหละครับ ทุกวันนี้นะประเภทที่ว่า ใจกล้าหน้าด้านพูดในทุกเรื่อง สมัยสฤษดิ์นะที่มันเถื่อนมันถอยสมัยถนอมประภาส มันยังไม่เลวร้ายเท่าขนาดนี้นะครับ มันยังแอบทำไม่ได้ไม่แอบไปทำตรงๆ แล้วมันก็บอกว่ายังไง เปิดเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญ2559ระบุให้รัฐอุปถัมภ์คุ้มครองพุทธศาสนาและศาสนาอื่น ผมมาตกใจตรงนี้นะครับ อาจารย์ครับมันบอกว่ามาตรา 67 รัฐพึงอุปถัมภ์และคุ้มครองพุทธศาสนาและศาสนาอื่น
อืม
มันบอกว่า ในการอุปถัมภ์คุ้มครองพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่นับถือมาช้านานรัฐพึงส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาการเผยแพร่หลักธรรมพุทธศาสนาเถรวาทเพื่อให้เกิดการพัฒนาจิตใจและปัญญา และต้องมีมาตรการกลไกในการป้องกันให้มีการบ่อนทำลายพุทธศาสนา ไม่ว่าในรูปแบบใด ส่งเสริมพุทธศาสนามีส่วนร่วมในการดำเนินมาตรการหรือกลไกดังกล่าวด้วยผมเห็นด้วยครับ ข้อแรกเลยนะคุณต้องล้มเลิกระบอบกษัตริย์ก่อน เพราะระบอบกษัตริย์มันทำลายพุทธศาสนา มันทำลายหลักธรรมทำลายความถูกต้อง นี่แหละครับคือประเภทตอแหลเห็นนะ เขียนไปเขียนมาครับคือ ลงท้ายก็คือว่า มีเลือกตั้งก็เหมือนไม่มี เพราะฉะนั้นมันมีให้เราเลือกครับเราจะรับจากคนพาล ขอโทษนะครับภาษิตไทยกรรมขี้ดีกว่ากรรมตด เอาไว้ก่อนอย่างน้อยมันมีเลือกตั้งเอาไว้ก่อนวะ ทีแรกเลยต้องไปคัดค้านมันนะไม่ให้ผ่าน ไม่ผ่านแล้วก็ร่างต่อใช่ไหมครับ เอาไม่ผ่านก็ไม่ผ่านไม่ผ่านก็ร่างต่อ ให้มาทะเลาะกันเองว่าผ่านไม่ผ่านเนี่ย กินเวลาไปเท่าไหร่ครึ่งปี <laughs> ผ่านแล้วก็แย่ครับเอาคุณยอมรับแก้ไม่ได้คุณยอมรับนะ ถ้าไม่ผ่าน ก็ไม่เป็นไรครับร่างใหม่ ประเทศไม่เจริญไม่เจริญก็ดีครับเศรษฐกิจพอเพียง ประชาชนยิ่งพังยิ่งชิบหายทุกวันนี้นะ อย่าคิดว่าเขาลำบากนะครับ เขาสบาย เพราะเขาเป็นศัตรูกับประชาชนเนี่ย ทำไมเขาต้องล้มทักษิณทำไมต้องล้มยิ่งลักษณ์ เพราะทักษิณยิ่งลักษณ์มันทำให้ประชาชนฉลาด มันทำให้ประชาชนเนี่ยมีฐานะ มีการศึกษามีโอกาส มันถึงไม่ให้อยู่ครับ ทำไมประยุทธ์มันอยู่ได้ก็ประยุทธ์มันทำตรงข้ามไง มันทำให้ประชาชนจนลงทุกทีทุกที ทำให้ประชาชนย่ำแย่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงสลิ่มแย่เหมือนกันหมด ภาคเหนือภาคกลางอีสานภาคใต้ชิบหายหมด อันนี้อยู่ได้ครับ มีคนถามว่า สมคิดจาตุศรีพิทักษ์แก้ปัญหาได้ไหม ผมไม่ได้ดูถูกนะครับมันแก้ไม่ได้เพราะถ้ามันแก้ได้นะมันเป็นรัฐบาลไม่ได้ครับ รัฐบาลของกษัตริย์มีหน้าที่เดียวคือทำให้ประเทศนี้มันพัง มีคนถามว่า ทำพังแล้วอยู่ได้ไหมได้สิครับ ประชาชนยิ่งอ่อนแอมันยิ่งอยู่ได้ เขามองว่าประชาชนยิ่งอ่อนแอนะครับ มันยิ่งไม่มีกำลังใจมาสู้มันแย่หมด ท่อน้ำเลี้ยงน้องไม่มีครับ ทุกคนเอาตัวรอดหมดลูกสาวตัวรอดเป็นยอดดี มันมองอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถครับ God help those who help themselves พระเจ้าช่วยคนที่ช่วยตัวเองเท่านั้นนะครับ พระเจ้าสอนให้คนช่วยตัวเองนะไม่ได้สอนให้คนงอมืองอตีน สงครามและสันติภาพครับ ถ้าหวังจะให้เกิดสันติภาพ ไม่ให้เขารังแกเราต้องสู้กับมันครับมีทางเดียวที่มันจะไม่รังแกเราคือเราต้องสู้กับมัน ไม่ใช่ไปขอร้องมันนะ มีทางเดียวที่จะเกิดความสงบสันติคือเราต้องทำสงครามล้มล้างพวกมันเท่านั้น เพราะมันล้มล้างเราทุกวัน เราต้องล้มล้างมันให้หมดสิ้นนะครับ ประเทศนี้ถึงจะมีอนาคตถ้าตราบใดที่พวกมันยังอยู่นี่นะ ไม่มีทางครับ แล้วเราก็อยู่ไม่ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครอยากให้พรรคพวกที่ติดคุกออกมามีทางเดียวคือต้องล้มเลิกระบอบกษัตริย์ ไม่ใช่ไปหวังรัชกาลที่10พระราชทาน ไม่มีครับ ขนาดพ่อมันว่าแน่นะมันยังตามจับพวกเราลูกมันมาไม่เอาไหนมันจะไม่จับเหรอ มันอาจจะทำแบบหมอหยองไปฆ่าในคุก หรืออาจารย์คิดว่ามันจะมา นิรโทษกรรม
ค่ะ
คือจริงๆมันเคยหลอกมาหลายทีนะ ตั้งแต่พรบสุดซอยตั้งแต่สมัยโน้นน่ะ ตั้งแต่ปี51 52น่ะ เคยปล่อยข่าวว่าพ่อ จะลงลูกชายจะขึ้น
อืม
ตอนนั้นปล่อยข่าวชัดเจนครับขอตัวแทนฝ่ายละ2 คน ตอนนั้นพรรคพลังประชาชนนะส่งไป2 คนประชาธิปัตย์2 คน ใครต่อใครส่งไป2 คนครับเตรียมรัชกาลที่10องค์ใหม่ จะยกโทษให้หมดเลย ตอนหลังก็ใช้แผนเดิมอีก นิรโทษสุดซอยครับ ไปหลอกทักษิณ ตอนนี้หลอกใครก็หลอกไม่ได้ครับเพราะพ่อตาแม่ยายติดคุกหมด เมียก็โดนขังอยู่ในบ้านออกมาไม่ได้ ห้ามติดต่อห้ามเล่นเฟซบุ๊กทั้งหมดโซเชียลมีเดียตัดทิ้งหมด แล้วไม่รู้ว่าจะ แขวนคอตายเมื่อไหร่ไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปหลอกใครก็ไม่มีใครเชื่อครับ คุณได้แต่ปั่นจักรยานเอาปั่นไป แต่ไปพูดให้ใครฟังไม่มีใครก็เชื่อเพราะเขาเห็นแล้วอะ อย่าว่าหลอกเสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองก็ไม่เอา เสื้อเหลืองไม่เอาวชิราลงกรณ์แต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ เสื้อแดงคนที่เอาก็ประเภท ตอนนี้ก็โฮมาโลนะไม่มีใครเอาด้วย เขาเห็นคุณทำ เขาเห็นคุณทำกับลูกกับเมียคุณนะเขาก็ bye bye แล้วครับ รับไม่ได้ เพราะฉะนั้นอนาคตประเทศไทย รัชกาลที่9นี่ เลวยังไงรัชกาลที่10อาจ จะทำให้รัชกาลที่9ดูดีขึ้นมาก็ได้ครับอาจารย์ มีรัชกาลที่10และกันที่9ดูดีเพราะว่ามันเลวกว่าเดิมอะ เปรียบเทียบแล้วมันก็ดีกว่า
ค่ะ
<laughs> รัชกาลที่9พ่อมันดีกว่าลูกมันอะ
ค่ะ
สิ่งที่ลูกมันทำได้อย่างเดียวนะครับคือทำให้พ่อมันดูดีขึ้นหน่อยหนึ่ง เพราะลูกมันเลวกว่าพ่อมันเท่านั้นเอง
ค่ะ ก็นึกถึงกษัตริย์ที่อื่นๆนะคะอย่างกษัตริย์หลุยที่14นะคะที่สร้างพระราชวังแวร์ซายนะคะยิ่งใหญ่เอาเงินงบประมาณทุ่มเทไปแต่ก็คือยังทำอะไรสำเร็จบ้างนะคะแต่พอเป็นหลุยที่15นี่ก็โอ้โหเละเทะนะคะตามปกติเลยซึ่งมันเป็นวงจรแบบเนี้ยในวิวัฒนาการทางสังคมของมนุษย์ถ้าตราบใดเนี่ยเราให้อำนาจไปกับใครคนใดคนหนึ่งนะเป็นระยะเวลานานแล้วก็ไม่มีขีดจำกัดนะคะเขาก็จะย่อมใช้อำนาจแบบนี้นะคะอย่างไร้ขีดจำกัดเช่นเดียวกันแล้วมันก็เป็นทรราชอย่างแน่นอนทั้งเอารัดเอาเปรียบหรือว่าเกิดความอำมหิตขึ้นมาเพื่อรักษาอำนาจของตัวเอง อันนี้เราไม่ใช่เพียงแค่ว่าจะพูดถึงตัวภูมิพลคนเดียวแต่ว่า ทุกๆคนที่อยู่ในระบอบกษัตริย์เนี่ยก็โอกาสที่จะเป็นทรราชอย่างภูมิพลนี่ก็มีเสมอนะคะแล้วถ้ายิ่งเกิดว่ามีสมองหรือว่าพัฒนาการทางสมองหรือว่าประสบการณ์นะคะทักษะต่างๆเนี่ยไม่ได้พัฒนามาแบบที่ดีพอเนี่ยนะคะยิ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่ง โอ้โหมันจะยิ่งเลวร้ายขนาดไหนนะคะเพราะว่าคนพวกนี้ก็คือใช้อารมณ์ได้เต็มที่อ่ะอยากจะสั่งฆ่าใครอยากจะสั่งขังใครอยากจะยึดทรัพย์อยากจะเอาของเอาผู้หญิงเอาอะไรจากไหนได้หมดอ่ะคือมันไม่มีขีดจำกัด ไม่มีกรอบอะไรเลยเนี่ยก็ยิ่งทำความเลวร้ายให้กับสังคมได้มากมันก็เสี่ยงที่เราจะต้องเจอแบบนั้นนะคะถ้าเราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองของประเทศนี้ได้นะ จบกันแค่นี้พอได้แล้วระบอบกษัตริย์นะเราต้องการเดินหน้าไปสู่สาธารณรัฐเราพร้อมแล้วที่จะเลือกตั้งประมุขของรัฐนะคะประมุขของประเทศด้วยตัวเราเองนะคะเป็นประธานาธิบดีนะ
ก็เฉพาะสถานการณ์ปัจจุบันเฉพาะหน้าที่ หลายๆสื่อก็พูดนะครับว่ามันเป็นการเตรียมผลัดแผ่นดินเปลี่ยนผ่านราชการใหม่
ค่ะ
ราชการใหม่นี่ก็ไม่ต้องไปลุ้นหรอกครับนะเท่าที่ฟังมาก็คงจะเป็นผู้ชาย
ค่ะ
นะชื่อเล่นชื่อวชิราลงกรณ์ชื่อจริงชื่อเสี่ยโอนะ
ค่ะ
คือ
และจ่าห้าวแล้วคะคุณลุง
มัน ประยุกต์ฮะ
จ่าห้าวอะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เป็นจ่าเขาเป็นนายร้อยแล้วนะเขาเป็นพลเอกนะพลเรือเอกพลอากาศเอก
โอ้ ค่ะ ค่ะ
นะ ประยุทธ์กับประวิตรเนี่ย เขารวมกันเพื่อยกขึ้นมานะครับ ให้วชิราลงกรณ์ขึ้น
อืม
โดยที่อาจจะว่าเปรมสุรยุทธ์เขาก็คุมเชิงพระทอมอยู่
ค่ะ
นะแต่ว่าคิดว่าบุรพาพยัคฆ์งานนี้มันมาแรง
อืม
ประวิตรมันมาแรงอะนะ
ค่ะ
มันกลายจะเป็นนายกคนต่อไป แล้วเสียเนี่ยเสมอต้นเสมอปลายครับชั่วยังไงปัจจุบันก็ชั่วหนักกว่าเดิม
อืม
มันขยับความชั่วนะมันคงจะเจตนาดีกับพ่อมั้ง อยากให้พ่อมันดูดีอ่ะ
<laughs>
<laughs> คือทำชั่วถ้าพ่อเดี๋ยวพ่อดูธรรมดา ทำให้พ่อดูเด่นเฮ้ย คิดถึงรัชกาลที่9และการที่9บัดซบยังไง ก็ไม่เท่ารัชกาลที่10ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจริงๆนะคือเราไปด่ามันไม่ได้มันเป็นยีนะเป็นสันดานมันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ลูกน้องแม้แต่เมียมันไม่เอามันทิ้งมากี่คนแล้วใช่ไหมลูกมันแท้ๆ4 คนอยู่อเมริกาเข้าประเทศไม่ได้
อืมอันนี้ชัดมากเลยนะอืม
แล้วเราเป็นใครครับ เมียมันนอนกับมันอยู่นี่นะมีออกลูกไอ้ทีปังกรเนี่ยนะ มันเอาทหารไปเฝ้าหน้าบ้านห้ามออกนอกบ้านนะพระเพื่อบิณฑบาตต้องไปหลังบ้านไปเจวเรือหลังบ้าน มันคนบัดซบขนาดนี้เป็นคนธรรมดายังไม่ได้แล้วขอโทษ มึงจะเป็นเจ้าเหรอ ใช่ไหม มันแข่งกันเลวอ่ะ มันคงจะหมดแล้วนะครับเพราะนั้น จริงๆเราไปด่ามันก็ไม่ถูกนะครับ มันเป็นนิสัยถาวรหรือเรียกว่าสันดานมันเป็นอย่างนั้น เราต้องด่าพวกเราเองครับ ทำไมเราไม่สามัคคีกันคนไทยเราดีไม่ได้เอาได้ไม่ดียังไง ตอนนี้หมอดูอีทีพม่าบอกว่าปีนี้จบนะครับ ผมก็ไม่ได้บอกให้เชื่อหมอดูนะเราเชื่อมือเราเองครับ ถ้าเรารวมพลังกันได้นะ มันเลยเวลามาแล้วอะ ประเทศไทยเจริญกว่าพม่านะครับทำไมพม่ามาทำได้ ใช่ไหม ประเทศอื่นๆมันไม่ได้เจริญกว่าเราทำไมมันทำได้มันไม่ได้เก่งกว่าเรานะครับ คนไทยในความรู้ความสามารถมีนะครับ แต่มันเอาดีไม่ได้เอาได้ไม่ดีนะเพราะนั้นเราต้องสร้างชีวิตกำหนดชีวิตของเราเองครับ ไม่ต้องไปถามพระพรหมเอราวัณ ไม่ต้องไปถามหมอผีที่ไหนครับ เราต้องเชื่อมือเราเองอะ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เราตีเหล็กตอนมันร้อนแดง จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ไอ้พญางูเนี่ยมันกำลังลอกคราบครับ
อืม
จังหวะนี้เป็นจังหวะที่มันกำลังอ่อนแอมันเละเทะแล้วนะ เพราะฉะนั้นคนที่กำหนดไม่ใช่มันนะแต่เป็นเรานะครับ เราไม่ต้องรอกำหนดหรอกมันกำหนดก็มีแต่ของบูดของเน่าให้เราเลือก อย่าไปหลงเล่นเกมครับหน้าที่เรามีอย่างเดียวคือโค่นล้มพวกมันลงไปเท่านั้นเนี่ย ไม่ต้องพูดเรื่องประชามติ ไม่ต้องพูดเรื่องเลือกตั้งไม่เลือกตั้งรัฐธรรมนูญช่างแม่มันครับไม่ต้องไป รัฐธรรมนูญข้อที่หนึ่งคือ ประเทศนี้เป็นของประชาชนไม่มีกษัตริย์ ไม่มีลำดับชั้น มันเป็นของประชาชนโดยประชาชน มาจากสามัญชนครับ ไม่ใช่มาจากสายเลือดร.5ที่เข็นฆ่าประชาชนมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของเราอะนะ อย่าไปพูดถึงพวกมันครับ มันมีหน้าที่รังแกเรามาตลอด เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของเราว่าจะสู้มันเมื่อไหร่จะล้มมันเมื่อไหร่ อย่าไปหวังความเมตตาจากมันนะ แต่ต้องให้มันมาหวังความเมตตาจากเราว่าเราจะเอามันไว้หรือไม่เอามันไว้ เรามีมากกว่ามันนะครับ เราฉลาดกว่ามัน เรามีคนเก่งๆอีกมากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นอย่าคิดจะเอาตัวรอดอย่างเดียวนะครับ ซีพีเอาเงินไปถวายไม่รู้กี่ร้อยล้านไปกราบตีนเนี่ย แล้วลูกเขยซีพีเนี่ยโดนมันอุ้มมาคิดดูนะ <laughs> มันมีสำนึกในบุญคุณหรือเปล่า ไอ้หมอหยองเนี่ยจัดโครงการปั่นเพื่อพ่อปั่นเพื่อแม่ เอาเงินไปให้มันเนี่ยโดนมันกระทืบตายในคุก ไอ้ประกมไปจับพงษ์พัชยพันธ์ให้มันเนี่ย ประกมก็ตายในคุกครับพงษ์พัฒน์ไปรีดไถกันให้มันพงษ์พัฒน์ทุกวันนี้ก็อยู่ในคุก เพราะฉะนั้น คุณจะรับใช้กษัตริย์อยู่องค์กรกำจัดเป็นเรื่องของคุณครับถ้าคุณฉลาดพอ แต่ฝ่ายประชาธิปไตยไม่มีใครทำอย่างนั้นนะครับ ฝ่ายประชาธิปไตยไม่มีจับใครไปอุ้มเข้าค่ายกระทืบตายในคุกไม่มีครับ คุณก็เลือกเอาแล้วก็ว่าคุณจะอยู่กับฝ่ายคนพาล หรือจะอยู่กับฝ่ายประชาชน ทั่วโลกเขาเอาอะไรครับ เขาเอากษัตริย์ภูมิพลเอาคสช.หรือเขาเอาประชาธิปไตย ทั่วโลกเขายกย่องเกาหลีเหนือหรือเขายกย่องเกาหลีใต้คุณก็เลือกเอาแล้วกัน
มาเถิดนา สาวหนุ่ม อย่าตั้งคนอย่าดูแคลนคนหมื่นแสนร่วมหยัดยืน ขึ้นเอาใจถึงสายเลือดดนนองดินถึงชีวิตเราสิ้นเหือดไปถึงน้ำตา เอารินไหลเอาบ่พ่ายพวกใจหากำ หนึ่งคนสุดอีกรอยรุดราวีก็อยู่โถมตีนำชัยคืนมา